Outlaws, we untouchable.
ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ Afterlife Channel นะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำการสอนเกี่ยวกับการเล่นนารูโตะ ไอ โหมด9หางนะครับผม วันนี้ก็อยู่ในโหมด9หางนะจากที่คนขอมาผมก็เมื่อวานนี้ผมก็ขอพักไปผมก็เลยไม่ได้ทำนะครับผมโอเคเดี๋ยววันนี้ก็จะมาสอนเทคนิคเกี่ยวกับนารูโตะ9หางนะครับว่าจะมีเทคนิคเจ๋งๆอะไรก็เดี๋ยวไปติดตามคลิปเต็มได้เลยครับผม ก่อนที่เราจะไปรู้จัก skill นะครับเดี๋ยวเราจะมาทำความรู้จักกับการโจมตีปกติของนารูโตะกันก่อนนะครับการโจมตีปกติของนารูโตะเนี่ยจะมีประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะแสดงให้ดูก่อนนะครับ ประมาณนี้นะครับผมมีด้วยกันทั้งหมด11ฮิตนะครับผม แล้วการโจมตีปกติของนารูโตะเนี่ยครั้งที่2เนี่ยสามารถ warp ได้ด้วยนะครับระหว่างที่เรา warp เนี่ยเราจะไม่โดน damage นะครับผมก็เป็นอะไรที่ดีนะครับแต่ข้อเสียก็คือเบาไปนิดนึงนะครับการโจมตีปกติเบาไปนิดนึงนะ ก็ประมาณนี้นะครับผม โอเคการโจมตีปกติก็ไม่มีอะไรมากนะครับเดี๋ยวจะไปอธิบายเสริมเกี่ยวกับ skill เลยนะครับผมโอเคจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปรับชมกันได้เลยครับ ก่อนอื่นเลยนะครับเรามาทำความรู้จักเกี่ยวกับ skill 1ของนารูโตะก่อนนะครับ skill 1ของนารูโตะนะครับจะมีทั้งหมด5แบบด้วยกันนะครับผมเดี๋ยวผมจะโชว์ทีละแบบให้ดูนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับแบบแรกคือการกด skill ครั้งเดียวนะครับผมกด skill ครั้งเดียวแบบนี้ มันก็จะประมาณนี้นะครับแล้วก็ครั้งที่2นะครับคือการกด skill 1ครั้งแล้วก็กดโจมตีปกติครับ กดโจมตีปกติด้วยจะเป็นแบบนี้ แบบที่3นะครับคือการโจมตีปกติ2ครั้งนะครับแล้วก็กด skill 1นะครับ โจมตีปกติ2ครั้งแล้วก็กด skill 1จะเป็นแบบนี้ แบบที่4นะครับผมกด skill โจมตีปกติ2ครั้งกดลูกศรเลื่อนขึ้นบนแล้วก็กด skill 1นะครับจะแบบนี้จะได้แบบนี้นะครับ กดลูกศรเลื่อนขึ้นบนนะสังเกตลูกศรผมนะครับ ผมจะเลื่อนขึ้นบนนะจะได้แบบนี้นะครับผม แบบที่4ก็แบบนี้เลยนะ จะโจมตีปกติ2ครั้งหรือ4ครั้งก็ได้นะครับมันจะมีอยู่2แบบนะครับการโจมตีปกติครั้งที่4ของนารูโตะก็ทำได้เช่นกันนะประมาณนี้ แบบนี้เลย แล้วก็แบบที่5นะครับคือการกดโจมตีปกติ2ครั้งแล้วก็กดลูกศรเลื่อนลงล่างแล้วก็กด skill 1มันจะได้แบบนี้ครับผม จะได้แบบนี้นะครับ โอเค skill 1ก็จะมีประมาณนี้นะครับ มีทั้งหมด 5 แบบด้วยกันนะ ใช้ค่อนข้างยากแต่ว่า มันก็ป่วนดีครับ ตัวนี้เน้นป่วนจุดๆสุดๆเลยนะ ตัวนี้นะครับผม โอเค เดี๋ยวก็จะไปอธิบาย skill 2นะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเชิญรับชมได้เลยครับผม ต่อมาเราก็มาทำความรู้จักกับ skill 2ของนารูโตะนะครับผม skill 2ของนารูโตะนะครับมีทั้งหมด ด้วยกัน 2 แบบนะครับผม แบบแรกคือการกดครั้งเดียวนะครับ กดครั้งเดียวเนี่ยนารูโตะจะทำการ warp ไปทิศทางใดทิศทางหนึ่งนะครับ แล้วแต่เราบังคับนะครับ เราอยากบังคับขึ้นบนก็ได้ ลงล่างก็ได้นะครับ ไปหลังแบบนี้ก็ได้ แบบนี้ก็ได้นะครับ skill 2ของนารูโตะนะครับจะเก็บได้ทั้งหมด 4 stack นะครับ ก็คือเราสามารถ warp ได้ 4 ครั้งนั่นเองนะครับ 1 2 3 4 แบบนี้นั่นเองนะ แล้วแบบที่ 2 ของ skill 2ของนารูโตะเนี่ย คือการกด skill 2ค้างไว้นะครับ หรือกด 2 ครั้งนะครับ แต่ผมแนะนำให้กดค้างไว้นะครับ เมื่อกดค้างไว้เนี่ยเรา skill 2เนี่ยบังเอิญไปโจมตีโดนศัตรูนะครับ นารูโตะก็จะอยู่ในสถานะแบบนี้นะครับ มันก็จะโจมตีศัตรูแบบนี้เลยนะ ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็เมื่อเราทำการโจมตีปกติโดนศัตรูเนี่ย skill 2ของเราเนี่ยจะทำการล็อกเป้าเหมือนเราแปะคู่ในของรุ่น 4 หรือรุ่น 2 ไว้เลยนะผมจะทำให้ดูว่ามันแปะยังไงนะครับผม มันไม่มีสัญลักษณ์หรอกแต่ว่ามันจะเหมือนการล็อกเป้าอัตโนมัติเลยนะครับผม ดูนะ สมมติโจมตีปกติไปผมกด skill 2ค้างไว้นะครับศัตรูอยู่ไหนนะครับ มันก็จะ warp ไปหาเลยนะ ประมาณนี้ ย้ำนะครับ เมื่อเราโจมตีโดนศัตรูเท่านั้นนะครับผม เดี๋ยวผมจะทำให้ดูใหม่นะครับ เอาให้เห็นชัดๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ ประมาณนี้ จะอยู่ที่ไหน เมื่อศัตรูโดนเราโจมตีอยู่เนี่ย จะอยู่ที่ไหนนะครับ เราก็สามารถ skill 2ไปโดนศัตรูได้เลย มันก็จะทำการล็อกเป้าได้เลยนะครับผม skill 2ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ skill 2ของนารูโตะเนี่ย เมื่อนารูโตะอยู่ระหว่างการโจมตีของ skill 2นะครับ เราสามารถกดเล่นท่าของ skill 1ได้เลยนะครับ แบบนี้เลยนะ จะกดขึ้นบนก็ได้ แบบนี้ก็ได้นะครับผม ประมาณนี้ หรือเราจะกดแบบนี้ก็ได้นะครับ กดแบบนี้ ก็ได้เช่นกันนะครับ แล้วก็จะกดแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะ กดลงล่างแล้วก็ skill 1นะครับ แบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผม skill 1กับ skill 2ของนารูโตะนะครับผม โอเค ต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำการอธิบายเกี่ยวกับการ combo ของนารูโตะนะครับผมว่าเราสามารถใช้ combo แบบไหนได้บ้างนะครับ ก่อนที่เราจะไปทำความรู้จัก combo นะครับผมขอแนะนำ skill เสริมของนารูโตะนะครับคัมภีร์เสริมเนี่ยที่เหมาะที่สุดนะครับผมแนะนำเป็นอันนี้นะครับ ผมแนะนำเป็นอันนี้คืออันดับหนึ่งเนี่ยผมขอแนะนำเป็นอันนี้เลยนะแล้วก็อันดับ2ผมก็ขอแนะนำเป็นอันนี้ พายุอันไหนเนาะอยู่ไหนนะ อันนี้นะครับแต่ส่วนตัวผมเนี่ยผมขอแนะนำเป็นอันนี้เลยนะครับ อย่างที่รู้ๆกันนะครับนารูโตะมันเน้นป่วนนะครับเน้นป่วนแล้วก็เวลาศัตรูเนี่ยเราโจมตีศัตรูเนี่ยแล้วเราหนีเนี่ยเราก็กด skill นี้นะครับเมื่อศัตรูตามเรามานะ เดี๋ยวผมจะไปบอกเดี๋ยวผมจะไปอธิบายกับการเล่นจริงให้ดูนะครับว่ามันเหมาะยังไงนะครับ skill นี้นะครับ ต่อมาเดี๋ยวเราก็จะมาดู combo ของนารูโตะเลยนะครับผม combo ของนารูโตะเนี่ยผมขอบอกไว้ก่อนนะเพื่อนๆสามารถประยุกต์ใช้ได้หลากหลายเลยนะครับเพื่อนๆจะใช้ skill 1หรือกดขึ้นบนลงล่างหรือว่ากดธรรมดาก็แล้วแต่เลยนะครับผม แต่ในที่นี้ผมก็จะขออธิบายในรูปแบบของผมก่อนนะครับอันนี้ผมไม่มีตายตัวนะคือผมคิดอะไรออกผมก็จะใช้เลยนะในวิดีโอนี้นะครับโอเคจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันได้เลยครับผม อันดับแรกผมก็เป็นเหตุการณ์สมมุติเหมือนเดิมนะครับว่าผมโจมตีโดนศัตรูก่อนนะครับผม
惑星螺旋丸。二重閃光弾。大玉螺旋丸。行くぜ。ここだ。多重螺旋丸。大玉螺旋丸。多重影分身の術。超大玉螺旋螺旋丸。もう何も怖くねえ。
โอเคก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ combo ของนารูโตะนี้นะครับ ถ้ามีประโยชน์ก็เอาไปใช้กันได้นะครับหรือว่าเพื่อนๆจะเล่นหลากหลายได้เลยเล่นแตกต่างกับผมได้เลยนะครับอันนี้เป็นเพียงการสาธิตให้ดูนะครับผมเผื่อคนอยากดูนะครับผมโอเคเมื่อเราทำความรู้จักอะไรต่างๆเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูการเล่นจริงกันเลยครับผมว่าจะมีเหตุการณ์ยังไงบ้างนะครับผมโอเคไป ตัวแรกที่เราเจอนะครับเราก็เจอกับซาสึเกะนะครับผมตัวนี้ผมก็มองว่าไม่ได้สู้อะไรยากหรอกแต่ว่า ตัวมันน่ารำคาญตรงที่ว่าโจมตีปกติครั้งที่4ของมันเนี่ยสามารถ หลบ skill เราได้ด้วยนะ อันนี้ผมก็มั่วๆไปนะผมกดมั่วเลยอะไรกดได้ผมกดหมดทุกอย่างเลยนะครับอันนี้ นี่ warp ไปแล้วก็ไปตีนะ ตีธรรมดาของเราเนี่ยมันไกลนะมันได้เปรียบนะครับแต่ว่ามันเบาไปหน่อยนะ เหมือนหวังว่าจะได้ nerf แบบไอ้ให้เก่งๆเหมือนคาบุโตะนะครับ <laughs> แต่ว่าก็ ตอนนี้ผมว่ามันก็เก่งแล้วแหละแต่ว่ามันเบาไปนิดนึง skill นะครับมันเน้นปั่นประสาทไง skill นี้ skill หนึ่งแบบเมื่อกี้นะครับมันจะแรงแต่ทำให้ skill ของเรา cooldown นานนะครับ สำหรับใช้ตอนที่ศัตรูใกล้ท่อนไม้มาแล้วนะครับเราใช้ skill หนึ่งไม่สามารถหลบได้นะแบบเมื่อกี้ อันนี้ skill แบบ skill หนึ่งแบบเมื่อกี้ถึงจะเบานะครับแต่ว่ามัน cooldown เร็วนะเราสามารถใช้ได้หลายแบบเลย อย่างที่บอกนะครับไอ้ skill พายุเนี่ยที่ผมเอามาเนี่ยคัมภีร์พายุเนี่ยที่ผมเอามาเนี่ย เห็นไหมเวลาศัตรูหลบเราแล้วเราหนีเนี่ยเราสามารถกดพายุสวนได้เลยนะเพราะว่ายังไงอีกฝั่งก็ต้องตามเรามาแน่นอนนะ อย่างนี้คาบุโตะมันสู้ยากนิดนึงนะครับเพราะว่าเราไม่มี skill ที่แบบ จับได้ทันทีนะมันต้องตี2ครั้งก่อนถึงจะสามารถจับได้นะครับ อันนี้ก็พายุไปนะครับแต่ไม่โดนนะเขา skill ตัวแข็งอยู่ กดสัตว์ จังหวะนี้ดีนะครับสัตว์อัญเชิญของเรามันฉลาดเนี่ยมันเลยตีศัตรูโดน <laughs> ปกติเนี่ยเวลาผมเล่นเนี่ยสัตว์อัญเชิญผมมันจะแดกมากเลยนะ โดนนะครับ อันนี้ก็พายุไปนะ อย่างที่บอก มันไม่เน้นจบ combo ที่ combo เดียวนะครับมันเน้นป่วนมากกว่านะ ตัวนารูโตะเน้นป่วนเลยป่วนแบบสุดๆอันนี้ก็กด ulti ไปนะครับเพราะว่ามันกว้างนะ ผมขี้เกียจ หลบไปหลบมาละ ก็เลยขอจบไปเลยดีกว่านะครับสำหรับคาบุโตะนะ
だから迷わねえで突っ走れる。
ที่ผมเลือกคลิปนี้มาเพราะว่ามัน เก็บ3ตัวได้แล้วก็มันมีประโยชน์มันเห็นทุก skill ของนารูโตะนะครับที่ผมใช้เนี่ยมันมีทุก skill เลยทุกแบบด้วยนะครับที่ผมเอามานะ ผมก็เลยเลือกเอาคลิปนี้มานะครับ แบบเมื่อกี้คือผมกด skill 1แล้วผมกด warp นะ ในระหว่างที่เรา warp เนี่ยเราสามารถทะลุผ่านได้ด้วยนะครับ เห็นปะ skill พายุเนี่ยมีประโยชน์มากเลยนะครับสำหรับช็อตเมื่อกี้ แล้วก็ combo ไปเรื่อยๆครับผม รอบนี้ผมก็ตีเบ้านะ นี่ผมเลือกที่จะกดสัตว์อัญเชิญนะเพราะมันเป็นตัวสุดท้ายละแล้วผมก็ยังเหลือสัตว์อัญเชิญด้วยนะ จังหวะนี้เนี่ยผมกดได้ทุกอย่างเนี่ยผมกดไปเลยนะผมไม่รู้ว่ามันจะติดไหมแต่ผมกดไว้ก่อนนะแต่มันก็ดันติดแล้วมันก็ได้จังหวะสวยๆมาแบบนี้นั่นเองนะครับผม ก็อยู่ที่ความจังหวะมันฟุกด้วยนะเกมนี้ โอเคก็จบไปได้สวยนะครับผม โอเคก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนารูโตะโหมด9หางนะครับโหมดจักระ9หางนะครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับว่าคลิปนี้พอมีประโยชน์กับเพื่อนๆไหมนะก็เหมือนเดิมนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับผมบอกว่ามันมองว่า skill มันเบานะครับแล้วว่ามันเน้นคือการปั่นประสาทอีกฝั่งนะครับเพราะว่า skill มัน warp ได้ตีปกติก็ warp ได้ไปมานี่นะครับ อันนี้ผมขอแนะนำไว้เลยไม่ได้ตัดกำลังใจเพื่อนๆนะครับสามารถใช้ลง rank ได้เช่นกันนะครับแต่ว่าไม่แนะนำนะครับเพราะว่าในเรื่องของ skill เนี่ยมันเบาไปนิดนึงนะครับแล้วก็จบ combo ได้ยากนะครับอย่างไม่เหมือนตัวอื่นนะ skill ulti ก็นานนะครับ อย่าง ก็มันต่อ combo ไม่ได้ด้วยนะครับเหมือน A ตัวอื่นนะครับอย่างซาสึเกะก็ต่อ combo ไม่ได้เช่นกันแต่ว่ามี skill ป้องกันตัวเกี่ยวกับตัวเองเลยนะ สามารถประยุกต์เล่นได้หลายแบบมากกว่านารูโตะนะครับผมอันนี้มันก็เน้นปั่นประสาทสามารถใช้เล่นได้เช่นกันนะครับแต่ว่าไม่แนะนำเท่าไหร่นะครับอันนี้ไม่ได้ตัดกำลังใจของ main ตัวนารูโตะนะก็อย่าว่ากันนะครับอันนี้ก็แค่เป็นคำแนะนำเฉยๆนะครับสามารถใช้เล่นได้เหมือนเดิมนะ โอเคสำหรับคลิปหน้าก็จะเป็นตัวอะไรก็สามารถขอกันเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็จบกันไปเพียงเท่านี้นะครับสำหรับนารูโตะโหมดจักระเก้าหาง คลิปหน้าก็อย่าลืมติดตามจะเป็นตัวอะไรก็ฝากติดตามด้วยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย